ตั้ม ตั้มเฮ็ดหยังอยู่
หยังอ่ะ
เฮ็ดหยังอ่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์ซื่อๆนี่แหล้ว
มีเรื่องรบกวนไหม
เรื่องหยังล่ะ
ว่าสิยืมเงินมึงจะ500แล้ว
โอ้กูก็บ่มีแล้ว
โว้ยมึงก็สิขี้ไล่แท้
ห่วยมึงมายืมเงินกูมึงมาเว้าจังซี่กับกูบ่
โอ้ยให้กูยืมแน่ช่วงกูฮ้อนเงินอีหลีเพื่อน ให้กูยืมแน่เนาะ
แต่ยังว่าบ่มีแหมบักอันนี้แหม
นะกูยืมเทื่อสุดท้ายนะเนาะเพื่อนนะบักคนรอนะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
ให้กูยืมซะต่อ
โอ้
แล้วกูขัดสนอีหลีเพื่อน
เอากันยังว่ากูบ่มีมึงจะมาเซ้าซี้กูไหลโอ้บักอันนี้แหมเป็นตาหน่ายเว้ย
โอ้ยกูยืมมึงเดือนสุดท้ายอีหลีเพื่อนคันกูมีกูเฝ้าคืนมึงเลยเพื่อนเฮ้ยกูเดือดร้อนอีหลีเพื่อน อีหลีให้กูโลดนะนะบักคนรอ นะ นะบักคนรอ นะ
โอ้
ให้กูยืมโลด
แล้วมึงสิจ่ายยามใดบัดทีนี้
เดือนสุดท้าย อีก2 อาทิตย์เพื่อนอีก2 อาทิตย์นะนะนะ
2 อาทิตย์
นะ
โอ้เออ มีอยู่500พอดีน่ะอีก2 อาทิตย์นะมึงน่ะ
เอ้ยขอบใจหลายๆเพื่อน น่ารักอีหลีมึงนี่ขอบใจหลายกูมีกูเฝ้าคืนมึงทันทีเลยเพื่อน
อย่าลืมสัญญา2 อาทิตย์นะ
เออ2 อาทิตย์โอเคเพื่อนขอบใจหลายๆ โอเค
โอ้ยบักอาดไปทางไหนเนาะบัดนี้ เลยมา2 อาทิตย์กว่าแล้วบ่ทันได้เอาเงินมาคืนกูอยู่มึงอย่าให้กูพ้อมึงด้วยวะ คือเงียบแท้เป็นได
บ่เงียบได้หรอเพื่อนเองไหน
โอ้คักหลาย
งานไหนมีหยัง
มันเลยมา2 อาทิตย์กว่าแล้วเด้เงินที่ยืมไปยามใดจะคืนน่ะ
เว้ย มึงสิมาเอาน้ำกูง่ายๆสิได้บ่ เวลากูไปยืมมึงกูอ้อนวอนขอมึงนะเว้ยอ้อนวอน บางอย่างคักเลยนะ มึงเสียน้ำกูมึงก็ต้องอ้อนวอน ขอเอาน้ำกูคืนแน่ บ่ได้ให้มึงง่ายๆแน่
อ๋อมึงที่ว่าจังซั่นบัดเนี่ย
เอ้าแล้วมึงเสียกูว่าจังได
เอ้า กูสาเห็นใจมึงให้มึงยืมอ่ะแล้วมึงจะมาบอกแม่แม่ของซี่แบบนี้นะ โอ้เป็นตาหน่ายโพด
เออกูสิคืนอยู่ เงิน500อ่ะมึงอยากได้อ่ะ มึงก็อ้อนวอนก็ยังกูไปอ้อนวอนมึงนั่นติล่ะกูจังสิให้มึง
เป็นจังซั่น
เอ้ากูเป็นจังซี่ตัวสิเป็นจังได๋คั่น
โอ้มึงคือติดขัดแถมมึง โอ้กูสาเห็นใจให้ยืมเนาะมึงก็บอกคือแมวแมวโลด
เอ้ามึงอยากได้คืนมึงก็อ้อนวอนคือยังกูอ้อนวอนมึงติล่ะ
เอามึงบอกสิมึงอยากบ่ขวดมึงอยากหัวแตกบ่
บ้าบ่
ฮะนี่